สวัสดีครับ และผู้ปกครองและเด็กๆทุกท่านนะครับ เด็กหนูที่น่ารักทุกคนนะเดี๋ยววันนี้เราเรียนดนตรีสากลกันนะครับเริ่มต้นเลยนะครับ ทุกคนนี่เรียนเพลงเรื่องโน้ตไทยนะครับเป็นเป็นโน้ต ดนตรีไทยนะครับเป็นตัวอักษรย่อของตัวอักษรเจ็ดตัว ครับ อ่าเช่นกับดนตรีสากลครับมีดังนี้นะครับ เด็กทุกคนก็เข้าใจแล้วว่านะครับเด็กว่าดนตรีไทยนะครับจะมีเสียงยังไงครับมีโด เร มี ฟา ซอน ลา ที นะครับ นี่คือ อักษรย่อนะครับรอเรือมอม้าฟอฟันครับรอลิงทอทหารนะครับ เพราะว่าเรมีฟาซอนลาทีนะครับ เป็นอักษรเป็นอักษรย่อ โดเรมีฟาซอนนะครับเป็นอักษรย่อคือของโน้ตไทย นะครับอ่ะ ที่เราก็เข้า นะครับเรียนโน้ต ครับดนตรีสากลบ้างไปอย่างไรนะครับเรามาดูกันเลยนะครับ ตัวโน้ตนะครับนี้คือลักษณะใช้การบันทึกนะครับความสั้นหรือความยาว นะครับเสียงของเสียงเพลงซึ่งมีอัตรา นะครับสั้นหรือยาวของตัวโน้ตแต่ละแต่ละชั้นอยู่กับจังหวะของเพลงนั้นๆนะครับ อ่าแล้วดูนะอ่า เป็นห้าบรรทัดนะครับ ของ อ่าบรรทัดห้าเส้นและของโน้ตดนตรีสากลนะครับที่คือสัญลักษณ์นะครับ โน้ตห้าเส้นนะครับ โน้ตห้าเส้นดังนั้นนะครับคือสัญลักษณ์ ของการ อ่าที่ใช้บันทึกความสั้นหรือความยาวนะครับของเสียงเพลงเพื่อมีอัตรา ความสั้นหรือความยาวของตัวโน้ตนั้นๆที่อยู่พึ่งขึ้นก็อยู่ว่าจังหวะของเพลงนะครับ นี่คืออ่าเขาเรียกว่านะครับ บรรทัดห้าเส้นนะครับต่อมาเลยนะครับ จำไว้ครับบรรทัดห้าเส้นนะครับของโน้ตดนตรีสากลนะครับ ต่อมานะครับ โน้ตตัวกลมนะครับ มีความยาว มากที่สุดนะครับและโน้ตตัวขาวนะครับดูเอกลักษณ์ให้ดีๆครับความยาวตัวกลมนะครับแล้วก็ตัวดำนะครับความยาวของครึ่งของตัวตัวขาวนะครับ แล้วก็ระเบ็ด นะครับระเบ็ดหนึ่งชั้นนะครับความยาวเป็นเสียงครึ่งหนึ่งของตัวดำนะครับแล้วก็ระเบ็ดสองชั้นเป็นความยาวเสียงครึ่งหนึ่งของระเบ็ด อ่าระเบ็ดนะครับของเพลงนะครับความยาวของครึ่งหนึ่งของระเบ็ดหนึ่ง หนึ่งชั้นนั่นเองนั่นเองครับนี่คือดูดูไฟดูสัญลักษณ์ไว้ให้ดีๆจำไว้ครับ ตัวกลมเนี่ยเป็นยังไงตัวขาวเป็นยังไงตัวดำเป็นยังไงระเบ็ดหนึ่งชั้น ระเบ็ดสองชั้นเป็นรูปร่างยังไงเราจำไว้นะครับแล้วก็พยายามศึกษาและเขียนให้ได้นะครับ นี่คือ สัญลักษณ์ของดนตรีสากล นะครับแล้วก็ค่อยๆศึกษาไปว่า เขียนพยายามหัดไปเขียนว่าตัวนี้คือตัวอะไรทำนี่คือเบื้องต้นพื้นฐานของดนตรีสากล นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราดูต่อมาเลยนะครับ ต่อมานะครับก็คือ นะครับ กุญแจซอลและกุญแจฟาเบสคือสัญลักษณ์เครื่องหมายที่ใช้กำหนดนะครับ ตัวโน้ตห้า ห้าเส้นหรือการเรียนรู้จักกุญแจซอลและกุญแจฟาเบสนะครับ ตัวกุญแจซอลเป็นรูปร่างยังไงครับกุญแจ ฟาเบสเป็นรูปร่างยังไงนะครับที่เราเราต้องควรศึกษา นะครับ เวลาเราเห็นตัวตีสากลนั้นนี่คือเอ่อกุญแจซอลรูปร่างอย่างนี้กุญแจบอร์ดอ่ากุญแจเบสเป็นรูปร่างเป็นอย่างนี้นะ ตัวตัวฟาเบสนะครับอ่ามาดูครับนี่คือ รูปของรูปร่างนะครับ กุญแจซอนนะจำไหมครับซ้ายมือเรานะครับ จะมีการบันทึกการห้าเส้นด้วยบรรทัดห้าเส้นด้วย นี่คือกุญแจซอนนะครับ จำไหมครับนี่คือกุญแจซอนนะครับ รูปร่างเป็นอย่างนี้จะเป็นใหญ่โดยบังคับห้าเส้นนะครับ ต่อมานะครับ จะเป็นลำดับของตัวซอนนะครับคือสัญลักษณ์ กำหนดเสียงของตัวโน้ตนะครับห้าเส้นนะครับมีกำหนดที่คงที่ นะครับโดยยึดเสียงซอนเป็นตัวหลักนะครับนี่คือนี่คือกุญแจซอนนะครับจะยึดจะจะยึดเสียงตัวซอนเป็นตัวหลักนะครับจำไว้นะครับกุญแจซอนนะครับ ต่อมานะครับ ต่อมาก็ เป็นนะครับกุญแจประจำหลักฟาเบสนะครับคือเครื่องหมายที่กำหนดเสียงตัวโน้ตนะครับ ตามบรรทัดห้าเส้น โดยยึดตำแหน่งเสียงฟาเป็นหลัก จำนะครับ อ่านะครับกุญแจประจำหลักคือตัวฟาเบสนะครับ ในบรรทัดห้าเส้นโดยยึดตำแหน่งนะครับเสียงฟา เป็นหลัก นะครับอ่ะ เอเมื่อกี้มีตัวกุญแจซอนใช่ไหมอ่ะต่อมาดูกุญแจฟาเป็นรูปร่างยังไง อ่ะเรามาดูกันนะครับ นี่คือรูปร่างกุญแจฟานะครับจำมาเลยนะครับ คือดูครับบังคับอยู่โน้ตห้าเส้นเหมือนกันแต่ว่า ตัวเสียงฟาเป็นหลัก อ่าจำนะครับ นี่คือกุญแจ เบสฟานะครับ เราต้องจำให้ให้แม่นนะครับ เวลาข้อสอบจะออกนะครับในรูปร่างยังไงต่อมานะครับ บันไดเสียง คือเสียงดนตรีนะครับที่นำมาเรียบเรียงซึ่ง เรียงเสียงต่ำไปหาสูงหรืออาจจะเป็นเสียงสูงไปหาต่ำก็ได้ นะครับนี่คือบันไดเสียงนะครับ ครับของดนตรีสากลนะครับที่นำเรียงเป็น ต่ำไปหาสูงก็ได้หรือว่าอาจจะเป็นสูงไปหาต่ำอ่าเดี๋ยวเราไปดูกัน นะครับว่า บันไดเสียงเป็นยังไงอ่าดูนะครับ บันไดเสียงก็คือนะครับ เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับนี่โดเรมีฟาซอลลาทีโดจะเป็นขั้น เป็นขั้นเสียงขึ้นไปจะเป็นตัวเลขก็ได้นะครับ แต่ถ้ามีกุญแจซอลจะเป็นหลักอยู่ข้างหน้า นะครับนี่คือบันไดเสียงนะครับ ขึ้นเป็นชั้นชั้นชั้นนะครับ ให้เราเรียนรู้เป็นพื้นฐานสังเกตของดนตรีสากลไว้นะครับ เพราะบันไดเสียงมีทั้งหมดนะเป็นเป็นขั้นขั้นตอนกันนะครับ ต่อมาเลยนะครับผม ตอนที่เราให้จำได้ เราต้องจำบันไดเสียงให้ได้นะครับมีทั้งหมด นะครับ แปดนะครับ ตอนนี้เราก็ มีทั้งหมดแปดชั้นนะครับหรือแปดขั้นนะครับ หรือว่าเขาเรียกว่าบันได เสียงเมเจอร์ก็ได้คือระดับเสียงที่ไล่เสียง ไปทีละชั้นนะครับที่ครบให้ครบแปดชั้นนะครับ คุณครูก็มาแนะนำ ดนตรีสากลเพียงแค่นี้นะครับ คลิปหน้าจะมีอะไรนะครับเดี๋ยวคุณครูน้อย อาจะให้ คำแนะนำอีกอย่างเป็นข้างหน้าต่อไปนะครับสวัสดีครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม